สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Hobby Lab ครับผม ก็กลับมากับ Hobby Lab กันนะฮะ ก็จะเป็นในแนวแบบว่าออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีประเด็นมาพูดคุยกันเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆเลย
ใช่แล้ว
เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ จากประสบการณ์ของช่างนัทนะฮะ
โอเค
จากช่อง Nihonkuma เนี่ย มีประสบการณ์อันโชกโชนสำหรับ
ใช่
CSM นะครับ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ
อืม
CSM ในหัวข้อที่ชื่อว่าอะไรนะฮะ
รวมห้าอันดับ CSM ที่มีปัญหามากที่สุดครับ
ก็คือเป็นประสบการณ์ตรงจาก Nihonkuma Channel เลยว่ามัน
ใช่
เขาเคยซ่อมมาแล้วมีปัญหาอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ ในบรรดา
อืม
CSM ตั้งแต่ออกมาเนี่ย มีอะไรส่งมาหาผมบ่อยที่สุดอะไรประมาณนี้
อืม อืม โดยจะพูดตรงๆเลยว่าเข็มขัด CSM อ่ะมันราคาหลักหมื่น แต่ quality เนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับที่เราจ่ายไปเลยใช่ไหม
ใช่ Quality ประมาณ dx อะ
<laughs> โอ้โหเสียใจเลยเนี่ย
กองสั่นเลย ความรู้สึกผมอะผมรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเลยอะบางอันอาจจะต่ำกว่า dx เลยเดี๋ยวจะรู้ว่าอันไหนมันแย่กว่า dx เราจะเริ่มจาก soft ๆมาก่อน soft ๆในที่นี้ถามว่าเอาเกณฑ์อะไรมาทำว่ามันคือ soft ผมจะจำแนกว่าถ้าเบาเนี่ยก็คือคนทั่วไปซ่อมเองได้ อาจจะไม่ถึงขั้นที่จะต้องส่งไปหาช่าง เพราะว่า CSM เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะรู้ว่าหลายอันอ่ะมันมีการเก็บงานที่ดี คือมันปิดรูน็อตบางอันก็ไม่ได้เก็บรูน็อตอ่าซึ่งอันไหนไม่เก็บรูน็อตเนี่ยอันนี้จะง่ายก็คือคนทั่วไปแกะเองง่าย แต่อันที่เก็บรูน็อตเนี่ยเราไม่มีความชำนาญการแกะมันอาจจะทำให้งานมันไม่สวย เวลาเราซ่อมเสร็จมันอาจจะเสียไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปครับอันดับที่ห้าเบาๆก็เอาเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่มีคนส่งมาเนี่ยมันมีมาหาผมแค่ตัวเดียวก็คือ
อืม อืม
CSM คิบะ
อืม ก็เพิ่งออกได้ไม่นานคิบะ
ใช่เพิ่งออกได้ไม่นาน
แล้วก็ดูเหมือนเป็นตัวที่คุ้มด้วย
ก็
เพราะว่ามีลูกเล่นเยอะมากเลย
ใช่
อืม
แล้วก็สามารถแบบโต้ตอบกับเราได้ มันมีฟังก์ชันที่แบบว่าเราพูดได้อะพูดพูดสั่งมันแล้วมันจะมีเสียงตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งอันนี้ก็เอ้ยลูกเล่นดีนะเออดีกว่าอิกสะอีกอิกสะดันไม่มีแบบนี้ไหม <laughs> เสียใจ
<laughs>
ซึ่งปัญหาก็คือตัว micro switch อะที่ทำหน้าที่ในการอ่านตัวนกหวีดสำหรับ detect เนาะในการตรวจสอบว่าเราใช้นกหวีดอะไรใส่เข้าไปนะครับมันมีปัญหานะครับก็มีสวิตช์หนึ่งตัวที่มีปัญหาที่ส่งมาให้ผมซ่อม
อืม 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 อืม
ซึ่งผมได้วิเคราะห์ดูแล้วว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคนเคยแกะ dx มาบ้าง ก็อาจจะพอที่จะสามารถซ่อมได้ด้วยตนเองนะครับ อันนี้ซ่อมไม่ยากก็เลยจัดเอาไว้ในอันดับที่ห้า
อืม
พี่มอนเคยเคยจับ dx มาบ้างไหมที่บะ
เคยไม่เคยจับ dx เลย อันเนี้ยคือจริงๆปกติไม่อืมปกติไม่คนไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเล่น
เอาเหรอ อ๋อ
dx เท่าไหร่อืมก็มาเล่นเอาจริงนะถ้าพูดตรงๆก็มาเล่นตอนที่อยู่ในช่องนี้แหละ
อืม
เออ
<laughs> เออก็ประมาณนี้ครับเบาๆครับ
อืม ก็คือจะมีปัญหาเรื่องการอ่านสวิตช์ก็คือตรงบริเวณคีย์แบตใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับตรงที่
อ๋อตรงปากอืม
ใช่ซึ่งซ่อมไม่ยากก็แค่ทำความสะอาดข้างในนั้น
ก็ กัน อ๋อทำความสะอาดอาการเบสิก
อืมซึ่งมันก็ต้อง ซึ่งมันก็ต้องใช้ความชำนาญการแกะกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาซ่อม
อืม
CSM อ่ะผมค่อนข้างที่จะต้องละเอียดอ่อนกับมันหาผ้าดีๆมาลอง แล้วก็ถ่ายรูปทีละเฟสเฟสเฟสแล้วเรากลัวประกอบคืนไม่เหมือนเดิม
เออจริงจริงเพราะมันราคาสูงด้วยเราต้องระวัง
ขั้นตอนมันเยอะ ต่อไปก็จะเป็นตัว CSM Fight อันดับที่สี่
อันดับที่สี่
อันดับที่สี่ครับก็จะเป็นตัว
อืม
นี่เลยซีรีส์ Masked Rider Fight
โอ้ซีรีส์ยอดฮิตเฮ้ย
ตัวเอกเลย
แต่ต้องพูดก่อนว่า
Fight Phone ใช่
ซีรีส์ไฟเนี่ยผมแทบจะเห็นเป็น CSM แรกๆที่ออกมาเลยนะ
ใช่ มันเป็นเส้นที่สองที่สามเนี่ยมั้งที่ออกมาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าที่สี่ที่ห้าแต่ว่าจำได้ว่ามันเป็นต้นๆ
อันแรกคืออะไรวะ
อันแรกจะเป็น double CSM ซีรีส์แรก แล้ว Fight มาอันที่เท่าไหร่จำไม่ได้
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
ไฟเนี่ยปัญหาเนี่ยเส้นแรกที่ผมเจอเลยก็คือตัวไฟโฟน ไฟโฟนเนี่ยเสียมาจากโรงงานเลย ก็คือมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่อยู่ในบอร์ดอะมีปัญหา อาการเอฟเฟกต์ก็คือมันเปิดไม่ติด
เปิดไม่ติดเลยไม่ได้มีบั๊กอะไรเกิดขึ้นแต่คือมันเปิดไม่ติดเลย
ใช่เปิดไม่ติด ไม่มีเลย คือแกะกล่องมาแล้วเปิดไม่ติดเลย
โอ้
ใช่ ใส่ถ่านก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเปิดสวิตช์แบบช็อกมากเลยเออ แล้วทีนี้อันนี้ อันนี้ผมบอกก่อน ผมไม่ได้ตำหนิเจ้าของนะ เพราะว่าอันนี้เราเข้าใจว่า มันเป็นของแบบเนี้ยมันหาคนซ่อมยาก เขาก็เหมือนกับว่าพยายามแกะเอง ทีนี้พอเขาแกะเองเนี่ยด้วยความที่ว่าอาจจะใช้อุปกรณ์ไม่ไม่เหมาะสมกับการแกะ มันก็เลยทำให้ชิ้นส่วนที่ปิดรูน็อตอ่ะเกิดความเสียหายนะครับงานมันก็เลยเก็บได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เสียดายถ้าเขารู้จักผมเร็วกว่านี้นี่อาจจะได้กลับมาแบบดีๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อก็คือเขาแหกไปเองละประมาณหนึ่งละ
ใช่ใช่แหกเองซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าซีรีส์ไฟอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจอย่าอย่าอย่าแกะเองเลย
อืม
เพราะว่ามันมันมันเสี่ยงที่จะทำให้ชิ้นส่วนปิดรูน็อตหัก
จะบอกว่าประสบการณ์ตรงของตัวเองเหมือนกันไม่เคยเล่น CSM Fight แล้วคือมาเคยเล่นในรายการตอนที่สมัยถ่ายโฟโฟอะแล้วทีเนี้ยนัทจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหวงของมากเว้ยคือไอ้
ครับ อ๋อ
Memorial อ่ะคือจับไม่ได้เลยเว้ยคือแม่งแบบพี่เดี๋ยวมันถลอกเดี๋ยวมันถลอกอะไรอย่างงี้ด้วยเออ
มันถลอกจริง พี่บอลรู้ไหมว่าก่อนก่อนที่จะ ซ่อมอ่ะคือเราแค่โดนเล็บสะกิดนิดเดียวอ่ะสีทองของชิปอ่ะถลอกไปเลยอ่ะซึ่งมันทำให้ผมแหยงไปเลยอ่ะกังวลไปเลยนะจากที่ซ่อมเองคือคือเราซ่อมได้ไงเราก็รู้วิธีในการที่จะพ่นชั้นสีอะไรให้มันทนขึ้นก็จริงแต่ละเราก็ไม่อยากซ่อมอีกหลายๆรอบ
อืม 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 มันก็ลอกไปดิ เออมันใช้เวลาด้วยอากาศฝนตกก็ใช้ไม่ได้ละอื
เออ ใช่มัน ใช่ใช่ใช่
อดเซ็งเลยทำสีแล้วแล้วเคสแล้วเคสไฟเนี่ยมีประมาณกี่เส้นฮะสำหรับที่เคยใช้มา
แล้วแบบ เออ มีประมาณสองเส้นที่มีส่งมาหาสองสามเส้น
อืม
อีกอาการหนึ่งก็คือถ้าผมจำไม่ผิดเสียงมันหายเสียงมันหาย
หมายถึงว่าพอเล่นอยู่กำลังจะรันเสียงไปคือเสียงมันหายกลางกลางคันอย่างนั้นเหรอ
เอ
หรือ่ไม่มีเลย
อเสียงมันหายมา มาพักหนึ่งแล้วอ่าเจ้าของเขาก็บอกผมว่าซ่อมให้ผมหน่อยพอดีมีแต่ไฟไม่มีเสียง
อ๋อหมายถึงว่าเสียงหายไปหมดเลย
แต่ว่ามันจะพูดไงเดียก็แกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนสายไฟใหม่ทั้งระบบเลยเพราะว่ากลัวกลัวว่าเดี๋ยวมันจะลามไปอันอื่นอีกเพราะว่าสายไฟที่เขาใช้มันเป็นสายไฟที่แบบบางอ่ะเล็กมากสายไฟที่ส่งสัญญาณไฟฟ้าไปหาพวก
อืม อืมอืม
แอล อี ดี พวกลำโพงที่อยู่ตรงโฟนส่วนท่อนบนน่ะนั่นแหละใช้สายไฟเส้นเล็กแล้วก็บอบบางเกินไป
อืม ก็เลยเปลี่ยนสายไฟ
ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนหมดเลย
อืม
อืม
ก็คือเป็นการอัพขนาดเส้นจากมิลนึงอาจจะเพิ่มเป็นสองหรือมิลครึ่งอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ อ่าใช่ครับก็มันก็จะทนขึ้นอืมไอขั้นตอนการเปลี่ยนไม่ยากหรอกไอตอนประกอบเนี่ยแหละ
อืมอืม เออเข้าใจ
ไฮไลท์อยู่ตรงนั้น
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> อ่ะต่อไปเราไปเส้นที่สามกันเส้นนี้นี่ผมเคยถ่ายวิดีโอ
อืม
test ด้วยหลังซ่อมเสร็จตัว ไอ้นี่อากิโตะ
เออโหอันนี้คือล่าสุดของสุดๆเลยเพราะว่า
อ๋อใช่
อืมเพราะว่ามีการเล่นรีเทคแสง
อืม
อ๋อนั่นคือมีปัญหาตรงนั้น
โชะโชะเนี่ยตัวฟังก์ชันไม่มีปัญหาหรอก
อืม
มันมีปัญหาเรื่องความแข็งแรงสายมันอะสายมันด้านข้างอะด้านข้างเข็มขัดอะหัก
อ๋อ
ส่งมาหาผมหนึ่งสองสามสี่
สี่เส้นเลยเหรอ
มีเข้ามาหาผมสี่เส้น
อันนี้คือโอ้โหคืออันใหม่นะ
ใช่ อันเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสองอาการหลักๆอาการแรกก็คือเนี่ยแหละความแข็งแรงของฮาร์ดแวร์
อืม
อาการที่สองก็คืออันเนี้ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันรวน
อืม
ซึ่งอันนี้ในความคิดของผมนะ ผมว่ามันไม่ได้รวนที่ว่าเล่นๆไปแล้วมันรีเองอ่ะ พี่มอนเคยได้ยินไหมมีคนเคยบ่นให้พี่มอนได้ยินมาก่อนไหมว่า CSM อากิโตะชอบมีปัญหาแบบว่าเล่นๆไปอยู่ดีมัน restart เองอ่ะ
เหมือนจะเคยนะแล้วคนใกล้ๆตัวด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นปลาหรือเปล่า
ใช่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 
อืม
ใช่ซึ่งซึ่งอาการเนี่ยมันมาจากอันนี้ตัวมันนะกินพลังงานเยอะเกินแล้วพอมันกินแบตเยอะเกินปุ๊บเนี่ยมันทำให้กระแสไฟจากแบตเตอรี่อ่ะในช่วงที่แบตมันใกล้หมดอ่ะมันจ่ายไปไม่พอทีนี้มันก็เกิดอาการไฟกระชากมันก็เลยดับแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่มันจะชอบมีปัญหาช่วงที่ เราเล่น บี จี เอ็ม พร้อมกับแปลงร่างไปด้วยอ่ะจะกินกินกระแสเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันต้อง ต้องเล่นทั้งเพลงแล้วก็เล่นทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็เล่นไฟไปด้วยอย่างเงี้ยสามอย่างเลยอะซึ่งมันกินกินพลังงานเยอะช่วงนั้นอ่ะมันจะ peak ถ้าใครเจอปัญหาเนี้ยผมแนะนำว่าลองลองเปลี่ยนแบตเตอรี่เซตใหม่แล้วดูซิว่ามันหายรวนไหมซึ่งผมค่อน
แบตเตอรี่เซตใหม่หมายความว่าหรือว่าเป็นแบตเตอรี่ก้อนเหลี่ยมๆที่อยู่ข้างในเครื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แค่นั้นใช่ไหม
<laughs> เปลี่ยนถ่านก็พอแล้วไม่ต้องโมหรอก
อันนั้น เอออันนั้นต้องใช้ช่างเปล่าวะ โอเคโอเค
ซึ่งส่วนใหญ่อะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแทบจะทุกคนเลยที่มาถามผมแล้วผมแนะนำแบบนี้ไปก็ตอบกลับมาว่าเออหายพี่ก็เล่นไปสักพักมันก็จะเป็นใหม่ก็ไม่ใช่แล้วก็ฐานอ่อนอีกรอบ
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคการเช็คสภาพของ CSM อากิโตะอืม
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามีมิเตอร์อะมัลติมิเตอร์อะอุปกรณ์หน้าตาแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูปุ๊บ
อ่ะ
นี่โอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห เออเห็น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 
ไม่โฟกัสเลย
เออเออนี่นะนี่นะ
อ่าอ่านี่นี่นี่ก็ลองลองวัด
คือจะบอกว่า คนทั่วไปเขาไม่ซื้อหรอกนอกจากคนเล่นทามิยาวัดฐานอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยพูดจริง
ถ้าเกิดว่าวัดมาปุ๊บแล้วแรงดันมันต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม เนี่ยนั่นแหละ
ๆอืม
จะเริ่มมีปัญหาละอันนี้ผมลองมากับตัวด้วยเพราะว่าผมก็เจอมากับตัวเหมือนกันก็คือที่ว่าแบบรีเองแล้วผมก็ลองเอามิเตอร์เนี่ยแหละมาวัดแบตเตอรี่ดูปรากฏว่าแรงดันมัน drop ไปเยอะมากเลยอืมก็ประมาณนี้
อืม อืม
อันดับที่สองนี่ผมว่าหลายคนคาดไม่ถึงแน่ว่ามันจะมีปัญหามันไม่น่ามีปัญหาเลยซึ่งมันก็คือ CSM Decade Driver เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับไม่ใช่หนึ่งจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
นะ
สองจุดศูนย์ด้วยสำหรับใครที่ซื้อเพิ่งซื้อเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องการไม่ครบอันนี้ช่างมันอันนี้เป็นเรื่องระบบแล้ว
ใช่ อืม อ่า
คือสองจุดศูนย์มันเพิ่งออก
ใช่
และราคาสูงมากๆถ้ายิ่งใครซื้อครบเซ็ตแล้วอาการเป็นอย่างนี้อีกตาย
ใช่ เออแย่มากพี่มอนเห็นรูปแล้วใช่ไหม
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวขอ intro กันนิดหนึ่ง สองจุดศูนย์
อืม
เป็นการออกแบบแบบยกเครื่องใหม่เปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่หมดเลยทั้งๆที่เราดูภายนอกเราอาจจะคิดว่าฐานของมันเหมือนกันเหมือนกับเวอร์ชันหนึ่งแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
พอมาวิเคราะห์ดูอ่ะชิ้นส่วนเปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่สามารถใช้แทนกันได้ด้วยซึ่งมันก็ดูฟังดูเข้าท่านะเพราะมันมีการแยก part ให้ละเอียดและง่ายต่อการพ่นสีแต่ข้อเสียที่มันแย่มากก็คือมันดันผมคิดว่านะมันใช้พลาสติกเกรดแย่กว่า dx ใช่ คำถามคืออ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าเกรดแย่กว่า dx พี่มอนเดี๋ยวดูรูปที่ผมส่งให้เนาะจะเห็นได้ว่าไอชิ้นส่วนที่มันเป็นพลาสติกแล้วมันตอกแกนเหล็กลงไปอ่ะมันแตกมันจะเสียดายผมถ่ายรูปไว้แค่อันเดียวอ่ามันจะมีสองข้างใช่ไหมตัวฐานที่ชักเข้าชักออกเนี่ย
อ่า อืม อืม
อันข้างหนึ่งแตกอีกข้างหนึ่งร้าว
เกี่ยวอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าที่เกี่ยว
ข้างหนึ่งแตกอีกข้างหนึ่งร้าวคิดดูสิ
ไม่มันมันไม่ได้เกี่ยวกับของเก่าแล้วพลาสติกแตกเหมือนแบบที่ของประมาณสี่ห้าปีอันนี้คือมันมาใหม่อ่ะ
ใช่
อืม
พูดถึง สี่ห้า ปี dx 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 ตัว Decade กี่ปีแล้วเวอร์ชันแรก
กี่ปีวะไม่รู้ว่ะจำไม่ได้อ่ะ
สิบปีมันออกมาปีสองพันเก้า สิบสองปี
อ่า
ยังไม่เคยมีใครพูดถึงตัวชักเข้าชักออกหักเลย
นอกจากเล่นรุนแรงแบบระเบิดระเบ้ออันนั้นนะค่อยว่ากัน
จริงไหมครับ อ่ามือสองผมก็ไม่เคยเห็นใครโพสต์มือสองขายแบบสภาพฐานหักไม่มีนะใช่ไหมน่าคิดนะซึ่งแบบเฮ้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะนี่ของแบบเพิ่งแกะกล่องอ่ะมันทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะล้าวอ่ะตั้งแต่เปิดกล่องแล้วอ่ะ คิว ซี ก็ มันไม่น่าเกิดเอฟเฟกต์ทันทีในการเล่นนะครับ เพราะว่ามันร้าวก่อน
อืม รักลุงบัตรมากๆอืม
เออ ซึ่งแบบโอ้ใช่ เอ้ยผมว่ามันมันน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนพลาสติกในเกรดที่แย่ลงอ่ะ หรือไม่ก็เกิดความผิดพลาดอะไรในการผลิตสักอย่าง แล้วก็ผมเคยได้ยินมาด้วยว่ามีคนเล่าให้ฟังว่ามีพ่อค้าที่เขาขายตัวนี้ แล้วเขากำลังไลฟ์เลยกำลังไลฟ์สดเลยกำลังโชว์รีวิวเลย
อืม
แล้วก็หักกลางไลฟ์
โอ้โห
เออ
top form
เออบางคนอาจจะฮาแต่ผมก็รู้สึกเสียใจแทนนะ เพราะว่า
ใช่
เออ แต่อีกใจหนึ่งก็แบบว่า เออดีว่าเราไม่รีบซื้อ <laughs> เพราะผม
ถือว่าให้เขาไอ้นี่ก่อนแล้วเราค่อยตามทีหลังแล้วเราค่อยมาดูปัญหา
แต่ว่า แต่ว่ามันซ่อมได้ มันซ่อมได้ ถ้าดูในเพจผมจะเห็นว่าเออผมซ่อมซ่อมหาย
อืม
แล้วก็ผมก็พยายามตามจากเจ้าของนะว่า เคยแบบทักไปหลังจากผ่านการซ่อมไปแล้วสักวีคนึงว่าเป็นไงบ้างครับ เขาบอกว่าเออก็ยังเล่นได้ปกติดีผมก็คิดว่าก็น่าจะรอดแล้วล่ะหลังจากที่ผมแก้ไปแล้ว อืม
อืม
ซึ่งคิดดูสิว่า dx ผ่านมาสิบกว่าปีไม่เคยมีใครมาพูดถึงปัญหาเรื่องไอ้ที่ชักหักเลย แต่นี่เปิดกล่องมาหักเลยมันก็เฮ้ยทำไมทำแบบนี้
อืม ในส่วนของดีเคเนี่ยผมสงสัยนิดนึงครับผมสงสัยเรื่อง
ครับ
ระบบเป็นยังไงบ้าง
ระบบเหรอ ระบบนี่ยังตอบไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่า ตอนนี้ คนส่งไม้ซ่อมอ่ะทั้งสองคนเลยนะ ส่งมาแต่ฐานเลยไม่ได้ลองเล่น
อ๋อเพราะว่าเขาเพิ่มการ์ดมาด้วยก็เลยแบบมันต้องเพิ่มระบบแหละเลยไม่รู้ว่ายังไงต่อไปเลยดีกว่า
อืม อืม ใช่เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกแค้นนิดๆเหมือนกัน ซีรีส์ไฟครับ เป็นตัว kaixa kaixa เกียร์นี่ปัญหาเยอะมาก
ตาเกียร์
อย่างซีรีส์ไฟอ่ะ ไอตัวไฟโฟนที่มีปัญหาก็เจอแค่ไฟโฟนที่มีปัญหา แต่ kaixa เจอเกือบทุกชิ้น
แต่
ไม่ว่าจะเป็น kaixa โฟน kaixa เบกัน
อืม
kaixa พอยเตอร์ นี่ตัวที่ยังไม่เจอปัญหาก็จะเป็น kaixa เบล kaixa เบลที่เป็นเข็มขัดอย่างเดียวนะ ไม่รวมโทรศัพท์นะ
อืมอืม
เป็นฐานของมันกับตัวกล้อง
แล้วมันจะไปรวมเข็มขัด มันก็ไม่มีอะไรบ้างมันตัวรับสัญญาณ
<laughs> เออ
โอเค
กับตัวกล้องถ่ายรูปที่ไม่มีปัญหานี่ที่ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันใช้ชิปเดียวกับของตัวไฟหรือเปล่า เพราะไฟก็ไม่มีปัญหาตัวกล้องถ่ายรูปซึ่งที่เหลือ
เป็นไปได้
อะไรที่แตกต่างจากไฟมีปัญหาหมดเลย มาว่ากันด้วยเรื่องโฟนก่อน
อืม
โฟนตัวที่มีปัญหาอ่ะไม่ว่าจะเป็น Mission Memory ตัวชิปที่สีถลอกง่าย ตัวไฟอ่ะสีดูจะทนกว่า แต่ตัว kaixa แค่โดนเล็บจิกนิดเดียวก็แบบไปแล้วอ่ะ ใช่ เนี่ยแหละ
คือใครเล็บยาวเล่นไม่ได้
ที่ทำให้ผมขยงไม่ควร
ไม่ควรด้วยจะบอกว่าอย่าใช้ท่าไม้ตายนะอย่าไปเสียบชิป
คิดจริงเลย เอออย่าไปเสียบชิปเลย <laughs> ระบบไฟชอบรวนอ่าระบบไฟรวนเคยมีเคสที่แบบว่าอยู่ดีๆ
อืม
ไฟกระพริบเองก็มีเสียดายไม่ได้อัดวิดีโอไว้อันนี้แค่แค่เล่าสู่กันฟังแล้วกัน แล้วก็มีเคสล่าสุดก็คือเปิดเปิดติดนะมีเสียงแต่ระหว่างที่เราจะหมุนโทรศัพท์
อืม อืม
เพื่อที่จะหลังจากกดรหัสเสร็จที่จะแปลงร่างปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
ปิด อืม อืม อืม
จังหวะที่หมุนลงไปฟับ เสียงหาย เออเสียงหายไปเลย
อ๋อ
พอกลางคืนเสียงกลับมา เสียง standby กลับมาพอกลับเสียงหายอีกรอบ
มันเป็น อันนี้มันเป็นเรื่องสายแพรป่ะเหมือนคอมพิวเตอร์
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ
สายไฟมันไม่ดี อืม
อืม
ซึ่งผมก็ไปรื้อนะ ตอนซ่อมก็ไปนั่งรื้อนั่งอะไรดู
อืม
ทีแรกคิดว่าเป็นด้านล่าง ด้านล่างที่เป็นชิปที่อยู่เมนบอร์ด มันจะแบ่งท่อนบนท่อนล่าง ท่อนล่างคือท่อนที่มีตัวเลขปุ่มกด
อืม
ท่อนบนก็เป็นท่อนที่เป็นส่วนที่เป็นลำกล้องปืนเนาะ เวลาเราเข้าโหมดปืนด้านบนโทรศัพท์ ทีแรกผมคิดว่าเป็นท่อนล่าง ถ้าเป็นท่อนล่างมันแก้ง่ายไง น่าจะขยับสายไฟแล้วก็บัดกรีนิดๆหน่อยๆอะไรก็ก็แก้ได้ละ ปรากฏว่าเป็นท่อนบน แล้วท่อนบนน่ะ เราจะเห็นว่าตรงปลายมันน่ะ มีปลอกอ่าเหมือนลำกล้องปืนเล็กๆอยู่อ่ะ
อืมเหมือนเสาอากาศแหละอืม
ซึ่งมันติดกาวไว้
อืมอืม
อ่า ซึ่งมันติดกาวเอาไว้
อืม
แล้วมันดึงไม่ออกมันดึงไม่ออกเสร็จปุ๊บ
ใช่มันร้อนเหรอทำไงวะงัดเอา
เสียดายแผลผมหายไปแล้วไม่งั้นจะโชว์ให้ดู เพราะว่าผมพยายามดึง
<chuckles>
ดึงจนนิ้วพองเลยนะ ไดเป่าก็แล้ว แต่ไม่กล้าเอาน้ำ ไม่กล้าจุ่มน้ำร้อนไงกลัวมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เออ
อ่าระบบไฟด้วยอืมอืม
ใช่ สุดท้ายก็เลยง้างเอา แต่ว่าตัวปิดรูน็อตผมแกะได้ไง ก็ง้างง้างออกมา
อืมอืม
แล้วก็ ใช้ skill ผมต้องใช้ใช้คำว่าต้องใช้ความชำนาญในการซ่อมนิดหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่มันเล็กตรงนั้นน่ะ ถ้าจะเห็นรูปที่ผมง้างกันเนาะ ผมต้องใช้มือที่นิ่งที่สุดในการละลายสายไฟ แล้วก็บัดกรีสายไฟเส้นใหม่ แล้วก็ต่อ wiring ออกมาเข้าตัวบอร์ดตัว phone ท่อนล่าง
เมื่อยนะ
เมื่อยเลย
<chuckles> มันดูเมื่อยเออใช่มันดูเมื่อยนี่
เมื่อยเลย แล้ว แล้วคิดดูไม่ใช่ของเรา
อืม
แล้ว แล้วก็ต้องมาแบกรับความเสี่ยง
อืมมันคืออาชีพมันคืออาชีพ
ไม่ ไม่ได้หมายความว่าที่พูดมาไม่ได้หมายความว่าไม่อยากซ่อมให้นะ แค่แบบว่า อุ้ยมันอยากให้เข้าใจว่าบางทีช่างเขาคิดราคามาเท่านี้เท่านี้เนี่ย มัน มันก็มีที่มาที่ไป
อืม
เออ ไม่ใช่เอะอะจะชาร์จจะอะไร เพราะมันก็ถ้าคนอื่นมาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยจะรู้เลยว่า โอ้โห ตอนนั้นแบบต้องวางแผนนะ เพราะว่า เอ๊ะ จะวางอีท่าไหนไม่ให้หัวแรงเสี่ยงโดนตัว body น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันแหย่เข้าไปมันก็เสี่ยง
อืม
จบเรื่อง phone ไปก็ เบกัน
อ่า
เบกัน อ่า ถ้าใครจำได้เนาะ เวลาใช้ท่าไม่ตาย ถ้าชักค้างปึ๊ก ตัวโบะมันจะค้างไว้อยู่จนกว่าเราจะกดยิงแล้วมันก็จะลั่นพึ่งไป
อืม อืม
มันจะมีสลักอันหนึ่งที่เป็นตัวล็อก ของผมหักครับ ของผมหัก ของตัวเองเนี่ยหัก
อ๋อเหรอ
เออ กลายเป็นว่าโบนี่ชักฟรีเลยตอนเนี้ยไม่ค้าง ยิงเป็นธนูปล่อยปล่อยมือปุ๊บเด้งกลับเลย
<chuckles> รัวๆเลย
เออรู้เลย
โอ้โหหนัก
แล้วทุกวันนี้ยังยังไม่มีเวลาซ่อมเลยนะแต่รู้ว่าจะต้องซ่อมยังไงอืมแต่ว่ามันมันซ่อมยากแล้วมันจะต้องสังเวยตัวปิดรูน็อตเพราะอันเนี้ยแซะไม่ออกมันกดลงไปลึกด้วยการดีไซน์ของมันแบบนั้นมันจะมีจุดที่ปิดรูน็อตที่เป็น
อืมอืมอืม
part สีกัน metal อยู่
อืม
ซึ่งวิธีแกะ ก็จะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งที่เคยส่งมาให้ผมซ่อมอาการว่ามันยิงไม่ได้ มันไม่สามารถส่งสัญญาณอินฟราเรดไปหาตัวตัวใบดาบได้ เขาก็ส่งมาให้ผมซ่อม ตัวนั้นน่ะปัญหาคือเป็นข้อผิดพลาดจากการผลิต ไม่รู้ว่าอีท่าไหน เศษเหล็ก เศษเหล็ก เศษโลหะไป ไปค้างอยู่ตรงบอร์ด แล้วทำให้ช็อตกัน เออกลายเป็นว่าเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆไฟไฟลั่นเอง ดีว่าบอร์ดไม่พัง เออ
เออมันจะช็อตเออเข้าใจมันเหมือนไฟกระตุกอ่ะ
ไฟ ไฟลั่นเองเหมือน
อืมอืม
เออ อยู่ดีๆแบบไฟโผล่จากปลายปากบอกปืนเองอะ
อืมนึกว่าปืนจริง อืม
<laughs> เหวอไปดิ
อ่า อ่า
โผล่ค้างอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วก็สั่งอะไรก็ไม่ได้รวน เออ
อืมอืม
ซึ่งผมก็แกะออกมาสุดท้ายจะใช้วิธีแกะแบบไม่ให้มีรอยก็ไม่ได้ก็ต้องก็ต้องใช้สว่านเจาะ part ตรงนั้น แล้วก็หาอะไรเล็กๆเกี่ยวออกมา
อืม
อืม สุดท้ายก็ต้องยอมเป็นรูรูเล็กๆเออผมพยายามให้มันมีตำหนิน้อยที่สุด ใช่ใช่ประมาณนี้ อ่าต่อไปเป็น pointer pointer มีทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย ของเลยอาการก็คือ ด้วย Mechanic Design ครับ เวลาเราใส่ Mission Memory เสร็จปุ๊บ
อืม
อ่าตัว ลำกล้องของมันที่จะใช้ยิงแสงไฟอ่ะมันจะกางออกฟับใช่ไหม
อืมมัน จะมันจะเด้งงี้อ่าอ่าอ่า
อ่าขาด
อ๋อขาดเหรอ
ขาด ใช่
ไฟมันแค่
สายไฟขาด
ไฟมันแค่เด้งอย่างนี้ฮะ
ไฟมันแค่ อ่าอันนี้ไม่มีอะไร
แต่เนี่ยมันพับอยู่อย่างนี้
อันนี้มันหมุน
แล้วมันก็
อ่า ใช่
ดีดไปเออสมควรแหละ
ดีดแล้วขาด
ก็ก็เข้าใจแหละ
เรียบร้อย มันเป็นเพราะการออกแบบการการล็อกตัวสายไฟอ่ะมันทำไม่ดี ถ้าเกิดว่ามันออกแบบดีกว่านี้มันจะไม่มีปัญหานี้เลย
อืม
วิธีแก้แก้ไม่ยากก็แค่เปลี่ยนสายไฟใหม่ แต่ปัญหาคือจะแกะยังไง เพราะปิดรูน็อตดีเหลือเกินตัวนี้
ยังไงถ้าเกิดซ่อมคือต้องมีตำหนิเหรอ
เออ ต้องมีนิดหนึ่ง
มันต้องเจาะ อ๋อแล้วก็
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาอ่ะจะติดกาวดีไหมถ้าเขาติดกาวไม่ดีก็โอเคก็แงะง่าย แต่เขาติดกาวดีเกินไปก็อาจจะแงะไม่ออก
อืม อืมอืม
ก็ต้องคุยกับเจ้าของว่ายอมรับได้ไหม มันจะเกิดรูตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมไม่งั้นก็ซ่อมไม่ได้ตำหนิมันจะเป็นมันจะอยู่ด้านล่างอะครับ
มันพังแล้วยังไงมันก็ต้องซ่อม
เวลาเราเล่นเรามองด้านบนเราไม่เห็นอยู่แล้ว อืมใช่ก็ก็พอก้อมแก้มไปได้ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว kaixa ก็จะมีตัวโฟน ตัวเบกัน ตัวพอยเตอร์
อืม
สามอย่างที่มีปัญหา อืม
kaixa นี่ อาวุธมันคุ้มเหมือนกันนะแต่พอมาเจออาการแบบนี้ไม่น่าจะ
quality quality ไม่คุ้มเลย
คือเขาจะ top form ทุกลายที่เขาขายไม่ได้นะเว้ย
รู้สึกว่ามันมันกลายเป็นว่าบางอย่างเหมือนแบบอ่อนแอกว่า dx ซะอย่างนั้นน่ะยิ่ง Decade ยิ่งแบบโอ้โห
คือมันเป็นอย่างเงี้ยพัฒนาการของของเล่นคือแบบยิ่งทำยิ่งบางเนาะของเล่นสมัยก่อนมันดูแบบคงทนมากกว่านี้เนาะ
ชิ้นส่วนมันหนา
แต่ลูกเล่นคงไม่เท่าสมัยนี้หรอกตามยุคตามสมัยแหละเข้าใจแต่ว่าความคงทนมัน
ใช่ อืม
ไม่มี
<sighs> จะมาลดต้นทุนด้วยการ ทำพลาสติกให้มันแย่ลงมันก็ไม่ไหวนะบางอย่างแบบเปลี่ยนเป็นเหล็กได้มันจะ มันจะหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยอย่างเช่นสลักล็อกตัวเบกันเนี่ยถ้าเป็นเหล็กคือจบเลยนะจบเลยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องหักแบบนี้อีกเลย
อืม อืม ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ CSM
ก็ประมาณนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะห้าอันดับ
CSM
CSM ที่
มีปัญหา
มีปัญหา
<laughs> ใช่ใครจะ
แล้วก็ติดท็อปไฟว์ที่เอามาเสนอในวันนี้ใครที่มีอยู่ก็เล่นอย่างระมัดระวัง
ระวังไว้
แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการอะไรลองมาดูคลิปนี้ดูสักหน่อยหนึ่งซิว่าอาการมันเป็นอย่างที่นัดพูดไว้ไหมว่าแบบอาการเบื้องต้นเป็นไงนะฮะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ inbox มาที่เพจได้
ใช่เราคุยกันได้ครับใน
ถ้าถ้าถ้าใช่ปรึกษาได้แล้วก็ถ้าเกิดซ่อมอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาแล้วก็เป็นนักสะสมคลิปเอ่อที่ชอบ
ใช่ครับ อืม
CSM
ผมก็ยังชอบอยู่แต่ว่าผมก็คงจะไม่กล้าพีแบบมือหนึ่งอ่ะ <laughs> หลังจากนี้ก็คงจะแบบรอดูมือสอง
ชอบอยู่ ก็เข้าใจ เออโอเค ถ้าเกิดซ่อมก็เป็นมือสองอ่ะ มันก็ยังสบายใจว่าเอามือหนึ่งมาไม่แกะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออมาเพิ่มตำหนิให้เขาอีกอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ใช่ อืม อันนี้อันนี้แนะนำสำหรับใครหลายคนที่มี CSM สมมุติว่าเจออยู่ๆเจอเสียขึ้นมาอันดับแรกตั้งสติอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจแล้วรีบไปไปทำอะไรกับมันมันจะกลายเป็นว่าบางทีบางทีจากเสียเล็กๆอาจจะกลายเป็นเสียใหญ่ๆผมก็เนี่ยแหละไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับ
อืม
CSM ละโอเค
นะครับ ฝากดู CSM ที่บ้านท่านให้ดีนะฮะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
คลิปหน้าก็น่าจะเป็นประมาณพูดคุยนี่แหละ มีโอกาสไว้เจอกัน เดี๋ยวคงเป็นแลบใหญ่เหมือนเดิมแหละ
ใช่ ก็พยายามจะทำแลบใหญ่ให้ได้เร็วๆนี้
อืม นะฮะ ตอนนี้ก็ลาไปก่อน
อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่